뭐 있나? 여기 들어갈까?
มุนฮีมุนฮี What food delicious อร่อยอร่อย What food อร่อย
아,
เออ you
Me?
choice, you choice, you choice.
I don't know.
Why you don't know?
없나?
มาทุกคนไปหาร้านกินข้าวกัน
국물도 없나?
ไม่รู้จะไปกินอะไร
예, 그러니까요.
ไปหาก่อน
여기는
เอาดูบรรยากาศข้างนอกไปก่อน หาเจอร้านแล้วค่อย
큰 데로 나가야 돼?
ว่ากัน
그래야 될 것 같은데요?
ดูข้างนอกไป นั่งรถไปต่อ หาข้าวกิน <coughs> อะไรนะอ้วน ซุปซี่โครงอะไรนะชื่ออะไรนะ <laughs> ฮะ
เข้าพี่ทาง
เออ
한 시간 가 있는 거?
มูนี่
응?
เขาบีทัง
응?
เขาบีทัง
โอ้หาแถวเนี้ยหาง่ายๆแถวเนี้ยมันถ้าไปอย่างเจาะจงอย่างนั้นมันลำบากอ้วน
커피 탕?
เอา
เอาง่ายๆแถวแถวนี้แหละเพราะเดี๋ยวมันต้องรีบกลับมาเอามาเข้าที่นี่บ่ายโมงอ่ะ
ตอนนี้เที่ยงอีกชั่วโมงหนึ่ง อ้าวไปต่อ ดูบรรยากาศข้างนอกบ้างครับ ไปหาข้าวกิน
그러니까요. 뭐 없나?
เอา
아는 게 있어요.
วนมาที่เดิมอีกแล้วมึงจะวนไปทำไมวะเมื่อกี้ โอ้
12시부터 지금 딱
วนอ้อมไปข้างหลังแล้วก็วนออกมา มันคงมีอะไรให้มึงกินเนาะ
안 오네.
What is food? 이?
I don't know. Me เขาบีทัง but
갈비탕, 갈비탕.
every
갈비탕?
เออ
갈비탕 오케이. What you go?
<laughs> I don't know where.
I don't know.
So not my home. Hey.
어. 뭐 있나?
ปะ
여기 뭐 있을 것 같은데 들어가보면?
เออแถวนี้ละเข้าไป แถวนี้เข้าไป โอเค inside, inside. I think have
เนี่ย many many โอเค
เออนี่ think up to you, up to you, not me. <laughs>
easy and fast โอเค no problem.
오케이.
ไปดูบรรยากาศไปก่อน หาร้านกินข้าว
หาที่จอดรถก็ลำบากพอแรงอยู่แล้ว
여기 가까운 국밥집에서 국밥 먹.
ในโซมันแคบเนาะมัน
있어, 주차장.
ก็เป็นอย่างนี้
ก็นั่นแหละ
มันจอดบนหลังคารถละอ้าว
하고,
รถติดอีก เอาเอาเอาจะไปไหนมันก็ไปเนาะ
주차해버려.
จอดคาตีแม่งนี่ <laughs> รถคัน นี้
아니 그냥 돈 내고 그냥 해요.
주차해버려. 어.
돈 내도.
จอดคาถนนไว้ เออ
근처에 뭐 있네.
주차할 데가 아니냐, 이 주차장이?
โอ้ยังหาไม่เจอเลย
오씨.
โอเค นานแล้ว
나.
거치면 되지, 뭐.
โอเคครับ